สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับม่านน้ำดีไซน์นะคะ กับ product ใหม่ของเรานะคะ ม่านน้ำโมเดิร์น ม่านน้ำไฟสลับสีนะคะ เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์ตามความชอบตามฮวงจุ้ยของคุณเลยนะคะ บ้านของคุณวันเกิดดวงของคุณเป็นไงก็เปลี่ยนสีตามนั้น เรามาดูฟังก์ชันกันนะคะ ว่ามันเปลี่ยนสีอะไรได้บ้างนะคะ นี่มันมีรีโมทค่ะ รีโมทอันหนึ่ง เห็นไหมคะ ก็กดเลือกสีได้เลย วันนี้อยากได้สี เขียว อันนี้เป็นสลับสี สลับไปตามจังหวะของมันเป็นแรนดอมนะคะ ส่วนอันนี้ก็เลือกสีได้ กดเห็นว่ามันเป็นแบบว่าวงกลมๆ เป็นสีๆ อันเนี้ย ก็กดไป สีแดง บางบ้านนะฮวงจุ้ยซินแสเขาบอกว่าต้องเป็นสีแดงนะคะ ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกเป็นสีแดงได้ หรือว่าเป็นสีฟ้า เป็นสีม่วง เป็นสีเขียว เขียวแบบนี้นะคะ เป็นสีออกเหลืองๆทองๆอย่างนี้ สวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มันเป็นแบบฟองๆพุๆพุ่งๆขึ้นแบบนี้ค่ะ มันก็แสดงถึงความพุ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าอะไรมันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ดี เป็นพลังงานหยางที่ดีนะคะ ให้กับบ้านของคุณเองค่ะ คราวนี้เรามาดูขนาดกันบ้างนะคะ โอ้โห นี่สูงกว่าตัวคนอีกอะ สูงกว่าตัวคนเลยอะ ประมาณ 2 เมตรนะคะ มันไม่เล็กนะ ไม่เล็กเลย สูงใหญ่ แล้วก็ใครไปใครมาก็สะดุดตาน่าชื่นชมจริงๆ มันสวยมากๆนะคะ แล้วก็มันเคลื่อนไหวอยู่ตลอด เวลาเรามองมาเนี่ย มันแบบเหมือนคล้ายๆเราดูสายน้ำพลิ้วไหวอะ ดีมากๆ บางคนแบบเหมาะกับฮวงจุ้ยสีเขียวก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้เห็นไหม เหมาะกับฮวงจุ้ยสี
ไม่ได้
อ้าว คราวนี้มาดูสีขาวนะ ออกแบบ เขาเรียกอะไร light blue มั้ง แบบเป็นฟ้าแบบอ่อนๆ เป็นออกเป็นคล้ายๆ daylight นะคะ แต่ว่ามันจะแบบมีความฟ้าๆเข้ามา สวยจริงๆอ่ะ เป็นเนี่ยส่วนตัวชอบอันเนี้ย
อันเนี้ยกดทางขวาก็จะสลับสี
คราวนี้เราได้เห็นไฟสลับหลายสีกันไปแล้วนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาเลยนะคะ ม่านน้ำดีไซน์ ม่านน้ำโมเดิร์น ม่านน้ำหินกาบ ม่านน้ำในสวน ม่านน้ำทุกสิ่งอย่างนะคะ ต้องม่านน้ำดีไซน์เลยค่ะ กว่า 10 ปี 15 ปีแล้วนะที่เราทำมา ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ